หนึ่ง ผลิตแพทย์ตามความต้องการ แต่ครูไม่ได้ผลิตครูตามความต้องการ ปัจจุบันจึงมีการผลิตครูเฉพาะหลักสูตรปริญญาตรีเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นคือมีการผลิตครูเฉลี่ยปีละ ห้าหมื่น คน มีการใช้ครูเฉลี่ยปีละ หนึ่งหมื่น คน บางปีพีคหน่อยก็ถึง สองหมื่น แต่เฉลี่ยเอาเอาซะว่าหมื่นคน เพราะนั้น ทุกปีนั้นไม่น่าแปลกใจหรอกครับ เพราะเกินมาแล้วเป็นสิบ สิบปีนะ เมื่อเกินมาแล้วเป็นสิบ สิบปีสะสมไว้ปีละ สามหมื่น บ้าง สี่หมื่น บ้าง เพราะนั้นสอบครูอัตราเป็นหมื่นก็จริงนะครับ แต่คนสมัครเป็นแสน เพราะสะสมกันมา และถ้ายิ่งไปดูข้อมูลของครุสภานะครับ ก็จะเห็นว่ามีคนที่จบครูที่ได้รับใบประกอบวิชาชีพครูไป อาจจะเกษียณบ้างอะไรบ้าง แต่สรุปตัวเลขก็คือขณะนี้มีคนที่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูที่ไม่ได้เป็นครูเนี่ยอยู่ประมาณ หกแสน ตัวเลขกลมๆ แต่แพทย์เขาไม่มีเหลือครับ